สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องวันนี้ก็พบพ้อกับสาวน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบพ้อกันในหน้าจอหน้ากล่องเนาะพี่น้อง วันนี้ก็อู้สาผมมาใหม่ๆพี่น้องยังบ่ทันได้มัดไว้ซ้ำละขอปล่อยผมก่อนพี่น้อง มันจังสิหน้าต่างสิได้เปลี่ยนพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวน้ำก็มีเรื่องเล่าดีๆสิมาเล่าสู่พี่น้องฟังก็อย่าท่านฝ่าวเปิดฝ่าวเบื่อสาวน้ำเด้อจังได๋ก็คอยให้กำลังใจสาวน้ำคือเก่าพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามสาวน้ำตลอดมาเนาะสาวน้ำก็สิพยายามทำคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้รับชมเรื่อยๆลางคนก็ว่าอยากให้สาวน้ำไปถ่ายคลิปธรรมศาสตร์ให้เบิ่งแน่พี่น้องหาเฮ็ดหา อันหน่อไม้ว่าซั่นพี่น้องกะไก่สิหอนยามลำหน้าแล้วพี่น้องอีกบ่เฮิงหรอกสาวน้ำก็สิได้ถ่ายวิถีชีวิตธรรมศาสตร์ให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทัน มีเวลาแหละออกไปถ่ายพี่น้องสาวน้ำก็สิมานั่งอัดคลิปเว้าเรื่องเล่าวตนเองนะก็เว้า อันเรื่องเล่าให้พี่ให้น้องฟังไปก่อนเนาะพี่น้องอดใจรอจักหน่อยเด้อถ้าพี่น้องอยากเพราะว่า FC สาวน้ำที่เพิ่นติดตามสาวน้ำนะหลายๆคนก็มักจะเบิ่งวิถีชีวิตของสาวน้ำที่ได้ไปหาหน่อไม้หน่อแมงเพราะว่าสาวน้ำทำ YouTube ขึ้นมาก็ถ่ายวิถีชีวิตตัวเองล้วนๆบ่ได้ไปถ่ายแนวอื่นหั้นนะพี่น้องลางคนเพิ่นได้ติดตามสาวน้ำเพิ่นก็ชื่นชอบในการที่เฮาถ่ายวิถีชีวิตเวลาเฮาเปลี่ยนสิคนก็บ่ค่อยอยากมักเบิ่งเพราะปานใดแต่ว่า กาสาวน้ำก็สิถ่ายซับเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าหอนยามนานเนี่ยสาวน้ำก็บ่มีเวลามานั่งอัดคลิปแบบนี้ ตื่นมาก็ต้องไปหาลำไห้ลำหน้ากินข้าวอยู่ไห้อยู่หน้าเดี๋ยวสาวน้ำสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องจะได้ก็จะท่านฝากว่าสาวน้ำก็คอยติดตามสาวน้ำคือเก่าหั่นแหละ มื้อนี้สาวน้ำก็สิมาเล่าเรื่องราวสาวน้ำก็ ชีวิตตัวเองพี่น้อง ที่ไปประเทศไทย และก็บ่ฮู้จักภาษาไทยนะพี่น้องเป็นหยังจังบ่ฮู้จักภาษาไทยก็คือ ก็ฮู้อยู่พี่น้องว่าเวลาคนไทยเพิ่นเว้ามาเฮาก็ฮู้อยู่แต่ว่าบางคำเฮาอาจสิบ่ฮู้เกี่ยวกับเพิ่นเอิ้นสิ่งเอิ้นของหั้นนะพี่น้อง หรือว่าการผลหมอกละไม้จังซี่เพิ่นก็สิเอิ้นต่างกันกับบ้านเฮาเด้พี่น้องว่าการเว้าการจานี่ สาวน้ำก็ฮู้เรื่องอยู่ อันภาษาไทยพี่น้องแต่ว่าเวลาเพิ่นเอิ้นหยิบอาหารเอานี่หั้นนะมันก็สิต่างกับบ้านเฮา สาวน้ำเองก็ อันงงตัวเองพี่น้องเมื่อไปทำงานแล้วก็ กับหมู่4คนพี่น้อง 3-4 คนอยู่นำกันก็บ่มีไผฮู้หั้นนะพี่น้อง สาวน้ำไปเฮ็ดงานพี่น้องสาวน้ำสิเล่าสู่พี่น้องฟัง ก็ ไปอยู่นี่ เวลาเฮาเฮ็ดกินแม่นบ่พี่น้องเฮ็ดกินเฮ็ดอิหยังน่ะเพิ่นก็สิใส่เฮาไปหยิบหันหยิบนี่หั้นนะพี่น้อง แต่ว่ามันผัดบ่คือกันกับบ้านเฮาเวลาเว้าหั้นนะสมมุติว่าคือ ผักจังซี่นะพี่น้องผักถ้าเฮาบ้านสาวน้ำจะเอิ้นว่าซอยเนาะพี่น้องซอยซอยซอย แต่ คนไทยเพิ่นจะเอิ้นว่าหั่นหั้นนะพี่น้อง สาวน้ำงงกับคำที่เพิ่นเว้าเวลาใส่เอาหั่นเอานี้เวลาการ เว้าในครัวนะสาวน้ำอาจ ก็บ่ฮู้หั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า ไปหยิบสมมุติว่าเป็นต้นหอมจังซี่นะพี่น้องไปหยิบต้นหอมมาหั่นหน่อยจังซี่นะสาวน้ำงงว่าแม่นหยังเป็นหั่นเนาะแบบอิหยังคือหั่นน่ะนะบ่เข้าใจหั้นนะสาวน้ำก็งงว่าอันถามเพิ่นคืนว่าหั่นแบบใดหั้นนะเพิ่นก็จับมือบอกว่าจังซี่โอ้สาวน้ำว่าคนไทยเพิ่นเอิ้นหั่นเนาะแต่ว่าทางบ้านสาวน้ำเอิ้นว่าซอยใดหั้นนะ <laughs> ว่ามันแตกต่างกันแบบนี้หั้นนะพี่น้อง แล้วก็การเอิ้นผักมีสีส้มก็บ่คือกัน คือทางบ้านสาวน้ำนี่สิเอิ้น กะหล่ำปีหั้นนะพี่น้องสิเอิ้นผักสู้นะพี่น้องเอ้ย จะเอิ้นว่าผักสู้แต่ว่าอยู่คนไทยเพิ่นจะเรียกกะหล่ำปี ในเมื่อเจใส่ให้สาวน้ำนะ ไปหยิบกะหล่ำปีมาให้แน่ สาวน้ำก็ <laughs> ถือมีดน่ะย่างไปกกล้วยพุ่นพี่น้องเพราะว่าทั้งบ้านเจเพิ่นก็สิปลูกต้นกล้วยปลูกหลายๆอย่างเพราะเป็นบ้านใหญ่แล้วก็ที่กว้างแล้วก็ปลูกแนวไปกินหลาย สาวน้ำน่ะจับมีดน่ะย่างไปก่อกล้วยพี่น้องสิไปตัดเอาหัวปี <laughs> สิไปตัดเอาหัวปีที่มันแบบว่ากำลังสิสุดหั้นนะพี่น้องแบบว่ากล้วยหั้นนะทั้งบ้านนั้นก็สิเอิ้นปีหัวปีหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าด้วยความที่บ่จักว่าเอิ้นกะหล่ำปีหั้นนะพี่น้องก็ได้สาวน้ำก็ได้ย่างไปตัดเอามา ให้เพิ่นแล้วเพิ่นว่าไปตัดมาเห็นยังหัวปีนะอ้าวสาวน้ำว่ากะหล่ำปีก็ไปตัดเอานี่แหละปีคือกัน มันไม่ใช่เพิ่นว่า อันนี้เขาเอิ้นหัวปีเพิ่นว่า กะหล่ำปีก็คือแล้วก็เราก็ไปหยิบมาให้เบิ่งพี่น้องโอ้สาวน้ำว่า อันนี้เขาเอิ้นผักสู้แล้วบ้านข่อยนะแต่ว่าทางประเทศไทยเพิ่นเอิ้นกะหล่ำปีแต่ว่าสาวน้ำก็ บ่ฮู้มาหลายๆอย่างบ่ฮู้หลายๆอย่างเลยพี่น้องพอได้ไปอยู่ประเทศไทยก็ได้เรียนแล้วก็ได้ฮู้จึงได้ฮู้จักหั้นนะพี่น้องแบบว่าการเว้าก็ บ่คือกันเอิ้นหันเอิ้นนี้หั้นนะพี่น้องแต่สมมุติว่ามักกล้วยจังซี่ก็สิเอิ้นมักกล้วยคือกันอยู่ แต่ว่าเพิ่นเว้าว่า อันมื้อนี้สิ บวชชีกล้วยหั้นนะพี่น้องวันนี้จะทำกล้วยบวชชีเพิ่นว่า บ้านสาวน้ำนี่บ่เคยมีบ่เคยเห็นพี่น้องกล้วยบวชชีนี่บ่เคยเห็นมีแต่เอามากล้วยมาแล้วก็ เอามากินตอนมันสุกแล้วเอามากัดกินโลดด้วยเอามาเฮ็ดข้าวต้มเอามาห่อใส่ใจกระต้มพี่น้องบ่เคยมีกล้วยบวชชี สาวน้ำกำลังหูครั้งแรกว่ากล้วยบวชชีเป็นอะไรกับพ่อไปอยู่ประเทศไทยพี่น้อง เจว่าวันนี้จะทำกล้วยบวชชีไปเตรียมไปเอากล้วยมาแล้วก็มาต้มนะพี่น้องต้มก่อนได้พี่น้องมาต้มแล้วก็มาปอกเปลือกแล้วก็สิมาฝาน จะทำกล้วยบวชชีสาวน้ำก็ว่ามื้อนี้สิไปเฮ็ดกล้วยบวชชีก็คือบ้านเจสาวน้ำน่ะอยู่แปะวัดพี่น้องก็คือสาวน้ำอยู่น่ะอยู่ลาดพร้าวซอย39อยู่แปะกับวัดเจ้าแม่กวนอิมพี่น้องเจ้าแม่กวนอิมนั่นแหละที่หลายๆคนก็น่าสิฮู้เนาะเพราะว่าวัดนี้ก็เป็นวัดที่ มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นวัดดังแปะกันเลยตรงข้ามกันเลยวัดน่ะมีเป็น20กว่าสันพี่น้องเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมเพิ่นหั่นนะพี่น้องก็นับถือคนไทยเพิ่นก็นับถือกราบไหว้กันเจ้าแม่กวนอิมเพิ่นจะบ่กินเนื้อกินแต่ผักพี่น้อง สาวน้ำว่ามื้อนี้สิไปบวชชีก็เตรียมผ้าขาวพี่น้อง สาวน้ำเตรียมผ้าขาวแล้วก็เตรียมมะกล้วยแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิทำกล้วยบวชชีเนาะเจบอกว่า มื้อนี้สิเฮ็ดกล้วยบวชชีแต่เช้าว่าซั่นพอได้กินหั้นนะ โดยความที่สาวน้ำงูเองหรือว่าบ่จักนี่แหละเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวน้ำไปกรุงเทพก็ยังบ่ทันฮู้การเว้าการจาการ อันนี้ของเพิ่นเนาะเพราะว่า อันคนไทยเพิ่นเว้าก็สิต่างกับคนลาวเฮาหั้นนะเอิ้นอีสังแต่ละอันก็บ่คือกันหั้นนะพี่น้องก็เอิ้นแตกต่างกันไปด้วยความที่เฮายังบ่ทันจักบ่ทัน ได้เรียนรู้มันก็สิ เป็นตลกไปเลยหั้นนะพี่น้องการที่เฮาสิเฮ็ดหยังหั้นนะแต่ว่าเจเพิ่นก็ใจดีพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้หายได้เวลาแบบว่าเฮาบ่จักอีสังเพิ่นก็สิบอกสิสอนเฮาว่าอันนั้นเอิ้นอันนี้อันนี้เอิ้นอันนั้นจังซี่นะเพิ่นก็บ่ได้หายกระจิกกระจักว่าเป็นคนลาวบ่ฮู้อีสังเลยจังซี่นะเอิ้นอันนั้นอันนี้ก็งงแบบว่าให้หยิบอีสังก็บ่ได้ก็เพราะว่าเฮาบ่จักเด้พี่น้องว่าสาวน้ำบ่จัก กะกล้วยบวชชีนี่สาวน้ำก็บ่จักกะของเพิ่นว่าว่าสิเฮ็ดกล้วยบวชชีเนาะอันทางบ้านสาวน้ำก็คันว่าบวชชีก็คือมีแต่แม่ชีหั้นแหละบวชพี่น้องแบบว่า คนเฮานี่ไปแท้หัวโลนน่ะก็ไปบวชเป็นแม่ชีหั้นนะสาวน้ำก็เอาผ้าขาวแล้วก็เอามากล้วยแล้วก็ไปถามเจว่าพร้อมแล้วเตรียมเรียบร้อยแล้วแต่เพิ่นบอกว่าเอามาซีมเบิ่ง ซีมได้ไสสาวน้ำว่ายังบ่ทันได้บวช <laughs> ยังบ่ทันได้บวชอันเตรียมอยู่ว่าถ้าเจลงมาแล้ว สิไปกับเจแบบว่าไปบวชชีกล้วย เพิ่นว่าบวชแบบใดเอ้าสาวน้ำว่าก็ถือผ้าขาวแล้วก็ ถือบักกล้วยถืออีสังไปวัดพุ่นแหล้วเพิ่นว่าสิไปบวชชีเนาะมันบ่แม่นจังซันเพิ่นว่าเอาแบบใดสาวน้ำว่า กล้วยบวชชีก็คือต้องเอาหมักกล้วยมาต้มแล้วก็มาผ่าเพิ่นว่าแล้วก็ต้มใส่กะทิ ใส่น้ำตาลจักหน่อยเขาสิเรียกว่ากล้วยบวชชีว่าซั่นโอ้ยสาวน้ำว่างงเด้งงกับภาษาไทยนี่เด้เว้าให้สาวน้ำนี่งงหลายเทื่อบ่เข้าใจแบบ เพิ่นก็หัวเราะนะพี่น้องเพิ่นก็หัวเราะสาวน้ำสาวน้ำว่าบ่เคย เพิ่นถามสาวน้ำว่าอยู่บ้านสาวน้ำบ่เคยมีแบบนี้บ่แล้วก็บ่เคยเฮ็ดแบบนี้บ่สาวน้ำบ่เคยจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ยบ่เคยกินแล้วก็บ่เคยเฮ็ดหั้นนะก็ได้บ่จัก ว่ากล้วยบวชชีมันเป็นแนวใด พอไปอยู่ประเทศไทยแล้วสาวน้ำก็ได้ฮู้หั้นนะพี่น้องสาวน้ำก็มาเล่าเรื่องราวตัวเองก็คือ มีมื้อหนึ่งพี่น้องสาวน้ำไปเฮ็ดงาน พอเครื่องใส่ของซอยสาวน้ำเบิดสาวน้ำว่าสิไปเซเว่นก็ค่าเฮ็ดงานพี่น้องทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วหั้นนะ สาวน้ำก็ยังบ่ทันได้เลิกงานนะยังซน อุ่นกับขอกับข้าวเพราะว่าค่ำมาสาวน้ำก็สิเป็นผู้จัดโต๊ะอาหารให้เจ้เพิ่นหรือว่า นายจ้างเจ้านายสาวน้ำหั้นแหละ แล้วพอตก2 ทุ่มมาสาวน้ำก็เว้ากับหมู่กับเอื้อยว่าสิไปเซเว่น พอฮอด2 ทุ่มแล้วสาวน้ำว่าบ่ไปดอกมันปิดแล้วเพราะว่าบ้านเฮานี่ค่ำมานี่ทุ่มหนึ่งนี่ปิดโดนได้พี่น้องเอ้ยอันในร้านค้า ด้วยความที่บ้านสาวน้ำบ่เคยมีเซเว่นจักเทื่อพี่น้องบ่ฮู้ว่าเซเว่นเพิ่นเปิด24ชั่วโมง แล้วก็เจก็ขออนุญาตเจไว้ตั้งแต่หัวแรกนั่นแหละแล้วเจก็เลยถามว่าคือบ่ไป แล้วเวียกได้ก็ไป ไปฟ้าวไปฟ้าวมาเพิ่นว่ารถมันหลาย สาวน้ำบ่ไปหรอกสาวน้ำว่าเพิ่นปิดล่ะ2 ทุ่มแล้ว เพิ่นสิมาเปิดอีสังเลิกแถม สาวน้ำเพิ่นสิเฮ็ดงานแล้วอีสังแล้วกับมื้ออื่นตอนเช้าจังสิไปว่าสาวน้ำคิดว่าเซเว่นปิด เจก็เลยว่าปิดได้จังไดเซเว่นเพิ่นเปิด24ชั่วโมงว่าซั่น สาวน้ำก็ว่าอ่ะมีอยู่บ่อันร้านค้าหรือว่าที่เพิ่นเปิด24ชั่วโมงอยู่บ้านสาวน้ำค่ำมาเพิ่นคือปิดไว้โลดร้านค้านี่มันบ่แม่นร้านค้ามันเป็นเซเว่นเพิ่นว่าเพิ่นจะเปิด24ชั่วโมงเลิกส่ำใดก็ไปได้เพิ่นว่าโอ้แบบนั้นบ่ว่าซั่นสาวน้ำก็ได้ไปพี่น้องไปกับเอื้อย กับหมู่ไปเซเว่นไปเข้าเซเว่นในเซเว่นเพิ่นก็มีเครื่องครบหลายเด้พี่น้องเอ้ยมีหลายหลายให้เฮาเลือกหั้นนะแบบว่าเวลาเฮาย่างเข้าไปประตูก็เปิดให้เฮาเองเด้อพี่น้องไปฮอดครั้งแรกก็ยืนงงว่าสิเปิดประตูแบบใดพอเห็นคนอื่นเขาย่างไปมันก็ร้องเต้งเต้งแล้วก็ย่างเข้าไปโอ้สนามว่าทันสมัยอีดีเปิดให้เองว่าซั่นพอไปซื้อเครื่องหั้นนะพี่น้อง <coughs> รวยตัวเองนะถือเงินไป500บาท แล้วก็บ่ฮู้จักเงินไทยคิดว่าเงิน500บาทนะเป็นเงินใบดอยด้วยความที่บ่จักพี่น้องเอ้ย พอไปซื้อของในเซเว่นนะกะ จ่ายของแล้วก็เอาเงินจ่ายเพิ่นแล้วก็ย่างออกมาพี่น้องแต่ว่าพนักงาน เซเว่นเพิ่นน่ะใจดีแฮงพี่น้อง แบบว่าเฮาให้เงินเพิ่นเพิ่นผิดเพิ่นบ่ได้เอาเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แล่นออกจากเคาน์เตอร์แล่นนำก้นสาวน้ำบ่ให้เอาเงินทอนว่าซั่นเพราะว่าสาวน้ำบ่ได้เอาเงินทอนเพิ่นก็เอิ้นควักไว้แบบสาวน้ำก็บ่จักอีซั่นน่ะเพิ่นมาเอิ้นจังสิจับบ่หรือว่าเฮ็ดหยังคือแล่นนำก้นจ่ายเงินก็จ่ายแล้วนะพี่น้องที่จริงแต่บ่แม่นพี่น้องโอ้คนไทยเป็นคนใจดีหลายพี่น้องเป็นคน อัน บ่โกงหั้นนะพี่น้องหมายว่าถ้าจ่ายเงินผิดเพิ่นก็เอาเงิน แล่นมาให้เพิ่นก็เอาเงินบอกว่าลูกค้าอันเอาตังทอนพุ่นน่ะเพิ่นก็แล่นเอามาให้อยู่หน้า ทางพี่น้องสาวน้ำก็ยกมือขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นเอาเงินมาส่งสาวน้ำ สาวน้ำได้ไปอยู่ประเทศไทยก็หลายฟ้าหลายปีก็มีประสบการณ์หลายๆอย่างพี่น้อง จากสิ่งที่เฮาบ่ฮู้เฮาก็ได้รับรู้แล้วก็เรียนรู้แล้วก็นำมาใส่อยู่บ้านเฮาเมืองเฮาคือมื้อแหละเฮาไปอยู่พุ่นเฮาก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างเนาะพี่น้องแล้วว่าสิเป็นการเว้าการจาหรือว่าการใช้ชีวิต การ อันไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นมันก็ไล่เฮียนหูแล้วก็สาวน้ำก็ได้เฮียนรู้หลายๆอย่างนะพี่น้องเอ้ยก็ได้รับรู้เฮียนรู้มาหลายๆอย่างมาปรับปรุงใส่ในชีวิตประจำวันนี่พี่น้องเอ้ยก็สาวน้ำก็มาเล่าประสบการณ์สาวน้ำเองแล้วก็เรื่องราวสาวน้ำเองเด้อพี่น้อง ที่ไปอยู่ประเทศไทยแล้วก็บ่ฮู้จัก การเว้าการหยิบเครื่องหยิบของของประเทศไทยการเว้าเพิ่นสิบ่คือกันกับบ้านเฮาหั่นน่ะพี่น้องถ้าว่าสาวน้ำเว้าผิดผ่านประการใดสาวน้ำก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อว่าสาวน้ำเองก็มาเล่าเรื่องราวสาวน้ำให้พี่ให้น้องรับชมรับฟังผู้เพิ่นยังบ่ทันฮู้หั่นน่ะพี่น้องจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้ำคือเก่าเด้อพี่น้อง บ่เว้าหลายอย่าห่างเด้อพี่น้องสิรำคาญนะพี่น้องสบายดี